สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ PKO Ford Auto Gallery นะครับตัวนี้นะครับเราจะมาอยู่กับพี่ใหญ่ของ Ford เลยนะครับเป็นกระบะนะครับรุ่น Raptor นะครับตัวนี้นะครับราคาขายเขาจะอยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ Bi-Turbo นะครับตัวนี้นะครับก็ ที่จะเห็นเลยสีก็จะพิเศษกว่าตัวอื่นเลยนะครับก็คือจะเป็นสี เทานะครับสีเทาออกแลมโบเลยตัวนี้จะเพิ่มอีก 10,000 บาท เพื่อจะได้เป็นสีนี้นะครับแล้วก็จะคาดด้วยสติกเกอร์ดำตัดแดงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลายของ Raptor X นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวของแต่งคร่าวๆให้ดูก่อนดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ของแต่งค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้นี่ครับก็ที่เห็นเลยจะเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าของเจ้า Ford เนี่ยตัว Raptor เนี่ยเขาจะเป็นไฟ LED มาอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าได้ไปติดตั้งเป็นคีบ3ขีด เพิ่มเข้ามานะครับให้มันเป็นไฟหน้าเหมือนตัวของ Mustang นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็โปรเจคเตอร์ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น สีแบบตัวที่เราเห็นกันในคลิปก่อนๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ของ Raptor เขามีเป็นโปรเจคเตอร์มาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นของแต่งนะครับจะมีไฟ LED ทางด้านบนนะครับ3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็นกันชนของ Hamer นะครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมห่วงลากจูงนะครับเอาไว้ดึงตัวเองเจ้าห่วงลากจูงตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ดึงตัวเองขึ้นจากหลุมหรือว่าขึ้นจากโคลนพวกหล่มอะไรเงี้ยก็จะเอาไว้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟพามาไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็จะมีเป็นไฟหรี่มาให้ทางด้านล่างด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวดูรอบๆทางด้านข้างรถก็ต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับตัวนี้เราก็มาอยู่ทางด้านข้างของรถนะครับตัวนี้เนี่ย Raptor เขาจะมีไฟเลี้ยวทางด้านบนอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกนะครับจะติดมาให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็นแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กของ Raptor นะครับจะรัดมาด้วยยาง BF นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นยางตัวยอดฮิตเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้บันไดข้างของ Raptor เขาก็มีแต่งมาให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากจะเป็นบันไดเหล็กเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคแล้วก็มาดูทางด้านท้ายรถนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar หลังของ Hamer นะครับจะมีไฟติดอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟส่องเวลาไว้ดูของที่มันอยู่บรรทุกอยู่ทางด้านหลังนะครับตัวนี้มันก็จะมีไฟถอยกับไฟเบรกนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะครับของเดิมเราก็จะแพ็คของมาให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าได้ติดตั้งเป็นไฟ LED ด้านหลังเพิ่มเข้ามานะครับเป็นโคมสีสโมกนะครับหรือเป็นไฟ LED วิ่งนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็แต่งแบบของแต่งอุปกรณ์พื้นฐานแบบแต่งกันชนหน้ากันชนหลังค่อนข้างที่จะ ดูให้มันคุมโทนดูบึกบึนหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมจะมี กันชนด้านหลังด้วยกันชนด้านหลังก็เหมือนเดิมครับของ Hamer นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ของแต่งจากคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจเป็น Ford รุ่นไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อที่เซลล์ PKO ได้เลยนะครับ หรือว่าเซลล์ P นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ยังเป็นเซลล์น้องใหม่อยู่ตัวนี้นะครับ เพิ่งได้มาทำงานเนาะ ตัวนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ